วันนี้เป็นวันที่ไม่หมูเลยนะครับ เพราะตอนเช้าเนี่ย ก็ดูดีนะ ดูว่าเหมือนจะมีปลาใหญ่เข้ามามีโอกาสที่จะได้ปลานะครับ มีอาการครั้งครั้งเดียวนะครับ เบ็ดขาดนะไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือว่า เข้าปากเขานะครับ เพราะว่าตาเบ็ดขาดแต่เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าปากนะ แล้วเขาวิ่งสวนออกเลยนะครับ เพราะปลานิลที่นี่ปากเขาแข็งและตัวเขาใหญ่นะครับ เอ็นหมอนมินเองก็หกปอนด์ไม่ได้ทันตั้งหลักนะครับ ยังไม่ได้ตั้งคันนะครับ ทิ้งสาย save ไม่ทันนะครับ พอดีมันพันกันกับ ตรงกระชังกับขาบัลลังก์นะฮะ ก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีอาการเลยนะครับ มีแต่ปลาเล็กเข้ามานะ มีปลาเล็กเข้ามาแล้วก็เหมือนจะมีปลาฉลาด เหมือนจะมีปลากายมาวนเวียนนะทำให้ปลาแตกฝูงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนการตก นะครับ ปรับเปลี่ยนการตกมา มาลองล้างดูนะ เพราะว่าเหยื่อกุ้งเนี่ย ตอนนี้คือกุ้งฝอยเนี่ยคือปลาเล็กเข้ากวนนะครับ ปลาเล็กเข้ากวน ก็เลยลองปรับเปลี่ยนดูเป็น ใช้วิธีโรนินดูนะครับ แล้วก็ใช้หัวอาหารล่อปลาใหญ่เข้ามานะ ก็ เบื้องต้นแก้เกมดีขึ้นนะครับ ปลาเล็กไม่กวนนะครับ ปลาเล็กไม่มากวนเลย ไม่มีอาการเลยนะครับ ก็ได้วัดไปครั้งหนึ่งนะครับ ได้วัดไปครั้งหนึ่งมีอาการแต่ว่าไม่ติดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาเล็กหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวรอรอรอลุ้นกันต่อนะครับ มีอาการนะครับ มีอาการนะ มีอาการนะครับ โอ้โห วันนี้กินยากมากนะครับ คือวัน วันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ เขาไม่กินกุ้งนะครับ พอเขาไม่กินกุ้งเนี่ยคือเป็นงานยากเลยนะครับ ปั้นเม็ดก็ไม่ค่อยเอา ปลานี้เอ่อเป็นปลาค้างบ่อนะครับ เป็นปลาค้างบ่อ เป็นปลาลูกเกิดเนี่ยครับ ตัวเขาจะค่อนข้างยาวนะ ถ้าเป็นปลาหมันแท้ส่วนใหญ่ตัวเขาจะกลมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ก็ถือว่า วิถีโรนินเราก็เอาตัวรอดได้นะครับ มา หมันๆตัวแรกครับ